อีเรียม เอะอะก็ด่าแต่อีเลียมแล้วก็อ๋อแต่อีแรมใช่สิใครมันจะไปดีจะไปเด่นเท่าอีแรมแล้ว
อีเลียม กูว่ายิ่งนับวันมึงยิ่งดูเหมือนตัวอิจฉาขึ้นเนาะ
แต่กูก็เป็นตัวอิจฉาที่ งามที่สุดในบางน้ำกร่อยเว้ย
แต่ก็ไม่มีใครเขาเอามึง
ช่วยด้วย พอเถอะตีนกูเปิดหมดแล้วทำไมมันไม่ไปวิ่งที่ชลบุรีวะ
อีเลียม ก่อนที่เองจะเจอคู่แทน เองก็จะต้องเจ็บเจียนตายซะก่อน
ฮะ เจ็บเจียนตายลาแล้วจะไม่เอาละเนื้อคงเนื้อคู่เนี่ยเนื้อคู่หรืออะไรวะหรือกูต้องตายก่อนเนื้อคู่ถึงจะมาเกิดชิบหายอีเลียม
อีเรียมซิ่ง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์